สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ก็เลยตรุษจีนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาแก้ชงกันนะครับ ซึ่งปีชงปีนี้เนี่ยเรามีปีละกา ปีเถาะ ปีชวด ปีมะเมียนะครับ ซึ่งปีชงที่ชงมากที่สุดเนี่ยก็คือปีละกานะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยปีชวดก็คือเป็นชงร่วม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาแก้ ชงด้วยกันเนาะ อ่าเดี๋ยววัดที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยว คอยดูกันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ แก้ ชงกันนะครับ ปีนี้ที่วัดเล็งเล่ยี่ครับ นี่นี่เลย หรือว่าวัดมังกร กมลกลาวาสนะครับ นี่ เราเข้ากันไปเลยนะครับ เนี่ยเราก็มีการซื้อของก่อนนะครับ เพื่อทำการแก้ชงนะครับ แต่ก็ปีนี้ครับก็ห้ามจุดธูปกับธูปเทียนนะครับ ก็ ดีครับ ก็ไม่แสบตาดี เดี๋ยวผมขอขอเวลาไปแก้ชงก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้แก้ชงปีนี้นะครับเฮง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 ครับผม ขอให้ทุกคนก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีโชคลาภนะครับ แล้วก็รวยๆนะครับ อ่าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนดีกว่า หิวมากๆตอนนี้ สวัสดีครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วนะครับ เรามาหาของกินกันนะครับ ก็วันนี้เรามากิน นี่เกรฮาวครับ คิดอะไรไม่ออกผมก็จะกินเกรฮาวส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันง่ายดีครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือมันมี Happy Hour ด้วย เออ สองแก้วสามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมขอสั่งอาหารก่อนนะครับ มาแล้วครับ รายการอาหารโปรดผมนะครับ เป็นนี่คือ เนื้อน่องลายตุ๋นช็อกโกแลต white malt ครับ อืม อร่อยมาก สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ จบภารกิจของวันนี้นะครับ ก็คือพาเพื่อนไปแก้ ชงนะครับ ที่วัดเล็งเล่ยี่นะครับ แล้วก็พาไปกินข้าวที่ อ่าเกรฮาวนะครับ และนี่ก็ผมก็ถึงห้องแล้วครับ โอ้ เสร็จสักทีวันนี้แอบเหนื่อยนิดนึงนะฮะ แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องรีบนอนแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าไปยิมต่อ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ทำคลิปแบบไหน หรือว่าอยากจะดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ข้างล่างกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปตามนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย